เอาละค่ะ เอาละครับก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Garena Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะคะผมก็จะมาเล่นเกม Friday Night Funkin' นะครับ
Left,
ซึ่งเป็นเกมที่มันเพิ่งมาใหม่นะฮะ
right, left, right.
ที่มันดังมาก โอเค
That's how you do it.
ทำไมมันง่ายจัง
Up, down, up,
ว่าหลังๆต้องยากแน่
down.
โอเค ได้อยู่
That's how you do it.
ผม
Left,
ผมไม่ค่อยเก่งนะครับ
up,
เกมนี้เพราะว่า
down, right.
มันเป็นเกมแนวกด
Up, down, down, up,
เผลอไปเลย
down, down, right.
จุนจุนอับ จุนจุนอับ
Down, up, right, up,
โอ้เริ่มยากแล้ว
right.
อ๋อโอ้โอเคฮะป๊าบเฮ้ย อะไรอือเฮ้ย full combo เฮ้ย เฮ้ย
Three,
เฮ้ย
two,
ตัวอะไรวะนะ
one, go!
เดี๋ยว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 เขาชื่อว่า Daddy Release เหรอทุกคน ผมไปหาใน Google มา Deles Daddy Deles เขาเป็นไอเออเขาเป็นพ่อของ girlfriend เหรอวะ ผมอันอันอันนี้ผมดู Google ในโทรศัพท์ผมนะฮะ แต่ในคอมผมเล่นอยู่ป้าปีเพลงง่ายอ่ะ เอามาเกมนี้มันง่ายจังโอ้โห ลูกศรเปิดป้ามอยคองอีเออเฮ้ย มีเออโอ้ด้วยเอาว่าวันนี้โคตรตลกเกมนี้โคตรตลก โอเคนะคะ ผมว่านะ เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ สนุกอยู่แหละ ผมไม่รู้ว่ามันสนุกตรงไหนนะ ก็แค่แบบกดไป ก็แค่กดไปเรื่อยๆ แล้วพอเพลงจบเราก็แค่ชนะ
Three, two, one, go!
แค่นี้ โอ้ เฮ้ย ลูกศรไม่อ่าห้ามทุกกดอ่าโอ้ ผมเกลียดลูกศร เดี๋ยวเมื่อกี้คือลูกศรอะไร ลูกศรคู่อ่ะ คืออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเพิ่ง กูกูเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้ให้กูกดเลยเหรอ ปีกาเบอร์กาเบอร์เปจอปีโปปีโปปีปั๊บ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 ปุ๊บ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  คือ อี พี นี้นะคะผมจะเอาเป็น อี พี หนึ่งก่อนนะครับ ผมจะเล่นให้ถึงเพลงที่ชื่อว่า เอ่ออะไรสักอย่างอะจำไม่ได้อะ Big Mom นะฮะ ผมจะเล่นให้ถึง Big Mom นะ เฮ้ย ต้องกดพร้อมกัน เกือบตาย โอ้ จบแล้ว ว้าว เพลงนี้ผมว่านะ ยากอยู่แหละ เฮ้ย เพลงมัน เฮ้ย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 เพราะว่า เออมัน เออปิดแล้วปะปิดแล้วปะเดี๋ยวปะเดี๋ยวจะปะ เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเย็ดเข้ ตอนนี้กูต้องตั้งใจเล่น โอ้โห ลูกศรโคตรเร็ว แถมมีลูกศร อะไรก็ไม่รู้ ปีโปปาดาบาดาบาดาบา เพลงโคตรมันอะ โคตรเท่ โคตรเท่อะลูกศร โคตรมันอะ โอ้ บาดาบาดาบาดา ผมแม่งโคตรโหดอะ โอ บี โอ ผมจะ ค่อยๆทยอยลงคลิปไปนะครับ ไอเพราะว่ามันนานนะ ปั๊บ โอ เค โอ้ เดี๋ยว เฮ้ย อะไรอ่ะ ตัวอะไร ว้าว ฟักทองกับตัวอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นกระดูก ที่มันเป็นกระลายกระดูกอ่ะ เฮ้ย ยากขึ้นว่ะ เฮ้ย มันมีลูกศร ด้วยว่ะ เอาว่ะ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันชื่ออะไรนะ แต่ที่รู้ๆอ่ะ มันเป็นตัวกระดูกกับฟักทองอ่ะ ตัวเชี่ยอะไร บ้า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  โหโคตรมัน อูอูอู เฮ้ย มึงร้องเพลง Skip and Pump เหรอ เดี๋ยวแต่ไอ้เชี่ยนี่แม่งนาคุณคุณเหมือน Skip and Pump เดี๋ยว มันใช่ Skip and Pump หรือเปล่าวะ เพราะมันเหมือนอ่ะ กูไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า กูเคยดูแม่งอยู่แต่ว่า วัยตอนเด็กครับ มันคือวัยตอนเด็ก พี่เปิดปาร์ตี้ปีจิ โอ้สองร้อยตัวเลยเหรอ โห มีตั้งสองร้อยตัว ว้าว เพลงเพราะจัง beat อะไรครับ beat น่ากลัวจัด เฮ้ย เฮ้ย เพลงร็อก เฮ้ย เอะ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 เอาไปเจ๊ เพลงแม่งโคตรสะใจ เพลงแม่งโคตรแบบ เพลงไม่โคตรแบบไอ้นี่เลยอะ อู้อู้เฮ้ยเฮ้ยเพลงโคตรมัน เหมือนความรู้สึกกูรวยอะ เหมือนความรู้สึกแบบกูรวยอะ เข้าใจไหม บูบีบูบีบูบีบูโอ้ โคตรหล่อ เออ กูต้องการเงินกูต้องการดูมันแบบเนี้ย เหมือนแบบเพลงเพลงของแบบ เฟดผีอะแอะแอะอูอูเออูอูไออู เพลงโคตรมัน เต้นแป๊บ เอ้ยเชี่ยกูต้องกดดีกว่า เออ แม่งโอ้จบแล้วเหรอทำไมจบเร็วจังวะ วายจบเร็ว
Three,
เฮ้ยตัวเชี่ยอะไรอ่ะ ตัวเชี่ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว ตัวเชี่ยอะไร มึงเป็นตัวเชี่ยอะไร ฮะ อ๋อชี Jesus
Guess it's time
ไอเชี่ยนี่พูดได้ด้วย
all your night
เอาปลาไม้ใส่แม่งเลย
What's out there?
เอาไม้ปลาใส่แม่งเลย ไอผมฟ้าเอาปลาไม้ใส่แม่งเลย ซัด เอาไม้เอา ไอ้นี่เลย เอาไม้ใส่แม่งเลย มึงจะไปกลัวเชี่ยอะไรมึงไม่ต้องเอาร้องเพลงเชี่ยอะไรแล้ว เว้ย
And then I'm gonna eat your girlfriend.
มึงจะอีทเกอร์กูเหรอมึงไม่มีวันไอ้สัส
Or maybe turn her into broth.
มึงไม่ต้องมาเด็กกู ไอ ไอหัวเหลืองควย
Kill, kill, cut 'em up, stuff 'em up inside of my secret meat box. My hands are covered by this will peel your skin off. You'll meet your friend inside the ambulance. Come to the night, to the werewolf. Give all your blood to him. Stand under the warm streetlight. Let yourself be hypnotized. You're just a little snack. And so is your girlfriend. And then I'm gonna tear your eyes out.
ไปละ
And then I'll boil your girlfriend. Kill, kill, cut.